สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจราคาคุยกับมาพบผมที่เคยเก่งมิดฟิลด์ครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ คู่น่าสนใจที่ผมจะมาวิเคราะห์ในคู่แรกไปกันที่ศึกลาลิก้าของสเปน เป็นการพบกันระหว่างทีมจ่าฝูงบาร์เซโลนาพบกับเอบาทีมอันดับ 13 ของตาราง คู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเราสถิติที่พบกันมาเนี่ยบาร์เซโลนาค่อนข้างทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด โดยที่พวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ให้กับเอบาเลย โดยในฤดูกาลนี้พวกเขาแข่งไป 18 เกมเนี่ยชนะไป 12 เกมเสมอ 4 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกม โดยเกมล่าสุดของบาร์เซโลนา พวกเขาบุกไปชนะเกตาเฟ่ได้ค่อนข้างหืดขึ้นคอเหมือนกัน 2-1 โดยเอบาพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเบียเรียลมา 0-0 ความพร้อมของตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีม บาร์เซโลนาตัวเกมลุกที่ทำสกอร์ได้ในนัดที่แล้วน่าจะลงกันครบ ทั้งอุสมานเดเมเล่ หลุยส์ซัวเรส แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ โดยมีฟิลิเป้คูตินโญ่เป็นตัวสอดแทรกในแนวลุก เอบาชื่อชั้นอาจดูเป็นรอง แต่ตัวเกมลุกของพวกเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ทั้งเซจิเอลิตและกิเก้กาเซียพร้อมทำประตูได้เหมือนกัน เกมนี้บาร์เซโลนาต้องยิงถึง 3 ประตู ดูแล้วเอบาไม่หมูขนาดนั้น เกมนี้ถ้าบาร์เซโลนาจะชนะ ผมคิดว่าน่าจะชนะไม่ขาดเต็มที่ก็2-0 แนะนำให้เชียร์ไปที่เอบาดีกว่าครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ เป็นไปในศึกลีกเอิงของฝรั่งเศส เป็นการพบกันระหว่างโอลิมปิกมาร์กเซยทีมอันดับ 6 ของตารางพบกับโมนาโกทีมอันดับ 19 ของตาราง คู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตามเวลาบ้านเรา ดูจากชื่อชั้นของทีมแล้ว ถ้าเป็นฤดูกาลที่แล้วนี่เรียกว่าบิ๊กแมตช์ได้เลยทีเดียว แต่ในฤดูกาลนี้ฟอร์มต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว โดยมาร์กเซยเนี่ยทีมอันดับ 6 ของตารางเนี่ย 5 นัดหลังสุดก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่โมนาโกปีนี้พวกเขาหนีตกชั้นเต็มตัว โดยการทำทีมของทีรี่อองลียังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร โดยเกมล่าสุดของทั้ง2ทีมมาร์กเซยเนี่ยบุกไปเสมอกับอองเช่มา1-1 ส่วนโมนาโกเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับเกงกองมา0-2 เลยทีเดียว ความพร้อมของตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมโอลิมปิกมาร์เซยเกมลุกในเกมนี้น่าจะลงกันครบทั้งเควินสตอตมัน หลุยส์กุสตาโว ฟอริยองโตแวง วาเลงแช็กแมง และดิมิทรีปาเยต ส่วนโมนาโกเนี่ยดูชื่อตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะดูไม่เป็นรองเท่าไหร่ ยูริเทเลมอง มูซาซิลล่า ลาเมลฟาลเกา และนาเชอร์ชาร์ลีลงกันครบเช่นเดียวกัน แต่ฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมแล้วปีนี้ต้องยกให้มาร์กเซยที่ดูดีกว่าดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนจริงๆ โมนาโกปีนี้พวกเขาแย่จริงต้องลุ้นหนีตกชั้น ดูแล้วมาร์กเซย ยิง 1 ลูกเสมอตัวผมแนะนำให้เชียร์ไปที่มาร์กเซยลุ้นเม็ด2ดีกว่าครับในคู่นี้ 2 ทีมวันนี้ที่ผมแนะนำให้เชียร์คู่แรกไปกันที่เออีบาคู่ที่ 2 มากันที่มาร์กเซยครับ